สวัสดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันค่ะทุกคน วันนี้ที่เฮลซิงกิค่ะ พี่น้องทุกท่านก็อาจจะฉลอง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันค่ะ ปีใหม่ที่จะถึงนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทั่วหน้าถึงตากันค่ะ สำหรับยายสน วันนี้ลูกหลานที่อยู่ในเมืองหลวงของฟินแลนด์ ที่เฮลซิงกินั่นเองค่ะ พามาเลี้ยงส่ง ท้ายปีเก่านั่นเองค่ะ วันนี้ไปรับประทานอาหารบุฟเฟ่กันค่ะ เรามากันหลายคนแต่ตอนนี้มาถึงก่อน ก็กินล่วงหน้าไปก่อนเดี๋ยวหลานก็มาสมทบกันอีก อันนี้เป็นหลานยายสน อยู่ที่เฮลซิงกิกับเหลนนั่นเองค่ะ มีหล่อนแล้วนะคะ อันนี้เป็นบุฟเฟ่ค่ะ คนละเกือบจะสามสิบยูโร ก็มีปิ้งย่าง มีอาหารหลายอย่างหลายแนวค่ะ เดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหนก็มีแบบนี้นะคะ ไม่ว่าเมืองไทยเราหรือทุกๆประเทศ แต่นานๆครั้งจะได้เข้ามา ลูกหลานก็มากันครบแล้วค่ะ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน หลานเขยเหลนเขย เหลนสาวค่ะยายสนมีหล่อนแล้วนะคะ นานๆจะได้เข้ามาทีค่ะ ที่เมืองหลวง หล่อนน้อยจ้ะ เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านด้วยกันค่ะ รับประทานอาหารอิ่มกันแล้วก็เดินทางกลับบ้านกัน หนาวสุดๆค่ะ ถึงไม่มีหิมะเห็นแบบนี้ก็หนาวค่ะ อุณหภูมิติดลบ แต่ที่เฮลซิงกิฝนจะตกก่อน ก็ติดลบ ตอนนี้ก็ยังติดลบอยู่ค่ะ หนาวมากเลย ยายสนถุงมืออยู่อีกรถอีกคันหนึ่ง แล้วก็เดินมาอีกรถคันหนึ่ง โอ้โห หนาวเสมอแข็งเลยจ้ะทุกคนจ๋าตอนนี้ รถก็จอดไกลมาก ตอนนี้ยามค่ำคืนในช่วงสองทุ่มกว่านะคะ ถนนจะเงียบเชียบนิดนึงไม่เหมือนที่บ้านเรานะคะ ไม่ว่าจะเทศกาลอะไร บ้านเราจะคึกคืนค่ะ แต่อยู่ที่นี่มันเป็นเมืองหนาว ถ้าเป็นเมืองอุ่นแบบบ้านเราคนก็จะเยอะ แต่ที่นี่มันเป็นเมืองหนาวค่ะ ไปไหนมาไหนลำบาก เห็นไม่มีหิมะแบบนี้ก็หนาวเหมือนกันค่ะ อยู่ที่นี่หิมะละลายหมดแล้วค่ะ แต่สำหรับบ้านยายสนหิมะยังเยอะอยู่ ถึงบอกว่าอยู่ประเทศฟินแลนด์ เหมือนกันแต่ละเขตก็ไม่เหมือนกัน ถึงรถแล้วค่ะ เดี๋ยวเดินทางไปอีก ขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าค่ะ เพราะว่าอยู่ชานเมืองนั่นเอง แต่เราก็จะตัดภาพบางช่วงบางตอนมาให้พี่น้องได้ชม ถ้านั่งรถส่วนตัวอย่างกันนี้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ แต่ว่าถ้านั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปอันนั้นจะครึ่งชั่วโมงกว่าๆหน่อยๆอยู่ แต่อันนี้เรานั่งรถไปเองก็ไม่นานค่ะหลานๆจะอยู่เขตวันต้าค่ะ ไม่ไกลจากสนามบิน สักเท่าไหร่ นานๆได้มาหาลูกหลานทีก็อบอุ่นค่ะ อย่างไรยายสนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูหนาวค่ะ ไม่มีผลไม้ให้เก็บ ไม่มีเห็ดให้เก็บ เราจะเจอกันในทางไลฟ์สดบ่อยค่ะ ถ้าหากเจอกันในทางไลฟ์สดก็จะได้คอมเมนต์คุยกัน ทักทายกัน แชทสดคุยกัน อันนั้นเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินโผล่ออกมาแล้วก็ฝั่งทางนู้น ก็จะไปสุดสาย เมลุมมาเก กับวัวซาเลน สองสายค่ะ ฝั่งทางนี้ ถ้านั่งรถเมโทรมาเยสนก็จะนั่งไปสุดสาย เมลุมมาเก ถึงบ้านกันแล้วค่ะ เจ้าตัวเล็ก หล่อนน้อย นี่แหละถึงบอกว่ายายสนมีหล่อนแล้ว เพราะว่าช่วงคนสมัยเก่าเนาะค่ะเนาะจะมีลูกเยอะ ยายสนก็เลยมีหลานเป็นลูกพี่สาว แล้วก็จะมีเหลนแล้วก็มีหล่อน โชว์ทวดใหญ่เลยนานๆใหญ่ ทวดมาทีเห็นไหม เขาชูตฟุตบอลไปไปตกที่ไหนเดี๋ยวมาชมกันค่ะ ไปแล้วไปเก็บเอาแล้ว ขำใหญ่เลยค่ะ ตกลงไปในหัวส้วม ตกลงไปในชักโครก ดูน้องตั้งใจหัวเราะใหญ่เลย ทุกคนก็ขำกันใหญ่มันตกไปได้ยังไงในชักโครก <laughs> โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะสุข